สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำนะครับ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะได้รู้กันว่าคณะนี้มีอะไรดี และมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกมากนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ ครับ นี่คือจุดแรกที่เราจะเห็นเมื่อเข้ามาในคณะนะครับ ก็จะมีการจัดตู้พันไม้น้ำให้ศึกษาระบบนิเวศของสัตว์น้ำให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ครับ นี่คือทางไปห้องแลบนะครับ ตามไปดูกันครับ ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกแลบหรือตึกปฏิบัติการนะครับ เป็นตึกที่นักศึกษาเขาใช้ในการ ทำแลบปฏิบัติการเพื่อประกอบการเรียนการสอนนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนข้างหลังนี้จะเป็นอุปกรณ์การประมงนะครับ เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นให้ดูว่าการประมงส่วนใหญ่นี้เราใช้ในการหาปลากันบ้างนะครับ ส่วนด้านขวามือนี่ก็จะเป็น พวก โครงกระดูกนะครับ โครงกระดูกปลาหรือส่วนใหญ่เขาเรียกว่าโครงก้างปลานะครับ เป็นปลาช่อนอเมซอนนะครับ แล้วก็จะมีพวก ลูกวิถีชาวบ้านทั่วไปอย่างนี้นะครับ สังเกตได้ยินสังเกตเสียงกันไหมครับ เรามาตามดูเลยครับว่าเขาทำอะไรกัน ตรงนี้คือก็จะมีโต๊ะปิงปองให้นักศึกษาเขาคลายเครียดนะครับ สังเกตท่านเสื้อสีเหลืองนะครับ เป็น อาจารย์ของเรานะครับ ได้มีการเล่นกับเด็กนะครับ แบบกระชับความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักศึกษานะครับผม ครับผม ครับผม ตรงนี้เชื่อว่า มีหลายคนที่ไม่รู้ว่าคณะของเรามีตรงนี้ด้วยนะครับ จะเป็นอควาเรียมเล็กๆ ที่มีปลา ลุ่มน้ำสารวิน อยู่นะครับ เราไปไล่ชมทีละตัวทีละตัวหรือว่าค่อยๆชมกันเลยนะครับผม Action. ครับ นี่คือชั้น 2 ของตึกแลบแล้วนะครับ จะเป็นที่ที่พวกเราใช้เรียนในแต่ละชั้นปีครับ แต่ละวิชาก็แยกไปแต่ละห้องแต่ละห้องไปนะครับ ก็จะดูนะครับว่าแต่ละห้องมีอะไรบ้าง ครับผม นี่ยังแค่ส่วนเล็กน้อยนะครับของคณะเรา เรายังมีให้ติดตามยังมีให้ชมอีกเพียบครับ ถ้าใครอยากรู้อยากเห็น เชิญได้ครับ ที่ห้องผม เอ้ย ที่คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำของเรานี่ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม